เอานาคประนมมือเด้อเราท่านทั้งหลายก็ประนมมือเด้อนาคบรรไทย เรืองแสนเป็นตัวแทน เจ้านาคทุกนาคจุดเทียนบูชา ที่บายศรี ฟังนี่ให้นาคมานพกันแล้วกันเนาะฟังจิตใจนี่เอาเท้าจำนวนเทียนเด้อ พระพงษ์รับจำนวนเทียนมาให้นาคมานพ พอแล้วพอแล้วมาบัดนี้ฟังนี่เด้อ
ขณะนี้ก็ได้เวลาที่ พ่อพราหมณ์จะได้ ประกอบพิธี บายศรีสู่ขวัญนาค นะครับ นาคทั้งหมดก็ สามสิบเจ็ด ก็นับว่า เป็นมงคลนั้นสูงสุดนะครับ ถ้าเป็นสามสิบแปดก็ยอดมงคลเลย นะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล บัดนี้ได้เวลาแล้ว ขอให้นาคทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจประนมมือขึ้น อธิษฐานจิตใจของ ตัวเองนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอโกเกตบุตโต ยังมีนายพรานผู้หนึ่งชื่อว่าเกตบุตร มิคลุทโก ผู้เป็นนายพรานเนื้อ สืบเสือมาจากชาวเกตลาดอันท้าวพญา หากประกาศไว้ว่าเป็นผู้รักษาประตูป่า หิมพานต์ ชื่อว่าโลตกะไททราย มันจึงพายเอาถงเข้าไปในป่า หาครัวเนื้อโคจรร้อนแหลน เล็ดลอดมันก็เข้าไปหาอลังกา ไม่ขามป้อมสีงาอยู่ซุ่มกัน เอโกสุวรรณโนโปสากัง ยังมีนกแขกเต่าตัวหนึ่ง ขาบห่วงเขาบินมา จับสาขากินอยู่พร้อมทั้งหมู่เนืองนั่น ซับตอดกันกวนดาดเข่ากาขาด เหี่ยห้วย ตกลงในโกนเดรดาษ ย่ามเมื่อฝนฝ่าหยาดเดือนหก ฝนตกลง ที่ถาดที่ถาด น้ำสาดเขาเต็มโกน พหูสักกุณา ยังมีนกทั้งหลายเป็นอันมาก บางพองอาปากตอดซับกิน บางพองบินเมื่อบน สนแสวบางพองกินอิ่มแล้วกิ่งเกือกตกลง นอนหลับลืมตนอยู่ขี้คอย ขี้คอยหน่อยหนึ่งตื่นขึ้นแล้วก็บินหนี นายพรานจึงไปพิจารณาดูแกบแจ้ง แกบแจ้งแล้วจึงเห็น เข่าและแกบน้ำอยู่เต็มโกน นายพรานจึงมาเนมาหน้าตนลงมาปิดเอาปันนั่ง ย่างใบตอง มาหยิบเพชรกะวักกะแวก นายพรานหยิบแล้วก็เลยตักน้ำ ในสางโกนผี มาใส่ปากปั๊มปั๊ม น้ำฝนห่ำก็มาขมแสบซอย กินหน่อยเมาหลายสนอ นายพราน เออนายพรานจึงตักใส่ แหล่งปืนไปถวายพื้นบาทพระราชาเจ้าพญาเสวยแล้ว ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าน้ำ ในเต่าแก้วอันนี้แม่น้ำสุราเมไลเด้อ ท้าวพญาเมืองไก่นำมาใส่ยังกล่องฝูงพี่น้องนำมาใส่ยังขัน ปันกันใส่ยังบอกถอกมาใส่แพงแบงมาให้ผู้กาฝ้าย ขายจะฝ้ายไปให้ผีเสือให้อยู่ป่าข้าให้มากินจะเด้อขายจะฝ้ายไปหน้าผีเสือหน้า อยู่ปากน้ำให้มากินจะเด้อขายจะฝ้ายไปน้ำ ผีเสือน้ำอยู่ปากผู้ให้มากินจะเด้อ ขายจะฝ้ายไปผู้ฝูงงูเทพพยดา อยู่เข่าไม่ไม่กินจะเด้อเมื่อมันบ่มิดหรือมันมาแผ่พ่ายเมื่อวิทย์ออกไปหลายน้ำเราบ่มากน้ำเราภาคแตกออกจากขัน ขันชุลี่ไปทุกแหงแบ่งกินกันไปทุกพ่าย ยายกินกันไปทุกกำ น้ำเราฟงไปกำหมุนแหงทั้งใด ข้าจังนำไปแก้เสียเม็ดได้ฟงไปทั้งกรรมที่ดีสาร ให้เจ้านาคทั้งสาม สามสิบเจ็ดนาคนี่ล่ะ มีบริวาร หลายพำพร้อมน้อมขวนเข่านำมาเม็ดได้ฟง ไปทั้งกรรมทิศบุรพาให้พวกเจ้า มีสติปัญญาเหมือนดังพระมโหสถ มาบวชมาเรียนให้มีใจอดใจเพียร เหมือนดังพระเตเม เม็ดได้ฟงไปทั้งกรรมทิศอาคเน ให้มีเคหังหลังใหญ่กวาง พร้อมหมู่มนตรีเม็ดได้ฟงไปทั้งกรรมทิศ ปัจจิมนหรดี ให้มีผู้มาปากตาน จาต่อ อีดูเจ้าเด้อเม็ดได้ฟงไปทั้งกรรมทิศ ผ้ายับและแม่หนู ให้คนมาอีดูลำยิง พร้อมทุกสิ่งอาภรณ์ เม็ดได้ฟงไปทั้งกรรมทิศอุดรและสร้าง ให้มีคนมาซอยสร้างเมืองใหญ่ พร้อมไผ่พ่อแสนของกับแน่นพำพร้อม น้อมกวนเก่านำมาผ้ากวนมาหาพวกเจ้า น้อมกวนเก่ามาโฮมเท่าวัน เทินสาธุเน ลันคองเนเนลันคองเน เออลันคองเอาโจเขาใส่ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิ วินัย ซอย โสดสามประการ พระจันโทขึ้นนั่งแทนก็ว่าดีมือนี้วันนี้นกแอ่นแซวขึ้นนนหั่ง ว่าดี มือนี้วันนี้ อ๋อหลายแบบแต่โน้ พ่อใหญ่พามเฒ่าเรางงเลยนี่ <laughs> แหงเฒ่าแหงงง เอ่อ นั่นหลงเลยเลยบาดเออ มันเป็นอย่างนั้นในบาด <laughs> อาจารย์มหาพงษ์เพิ่นเฮ็ดแนวใดแล้วให้พ่อใหญ่พามหลงถีบ เอ่อ สีสีมื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันเศรษฐีอมุตตโชค วันเช้าโลกได้ชื่นชม วันพระบรมมากูกู สันโธนะ ลงมาเกิด ลงมาเปิดโลกโลกา พระสัทธาเป็นผู้ก่อ ตั้งแต่นอละหัน มารวมกันอยู่ในโลก จึงเป็นโศกของปัตตภี วันนี้เป็นวันดิถีทั้งหาเจ้าฟ้าเราแถมคุณ พมนาปุ่นปองลาดพรแก้วอาจสิบประการ วรสารตัวองค์อาจขึ้นสู่ลาดเล่งโย โพธิญาณตนนอฟ้าเดชะกาขึ้นเสวยเมือง นาคา เมือง ขึ้นของทศ ละอาจ ก็ว่าดีมือนี่วันนี้ เชียงเครืออาจคุณเมง เงินยวงเซ็งเน่าเฮือนขับขัง ลูกไผ่เข้ามาเบิกบาสี ลูกเศรษฐี มาเบิกเงิน พันล้านก็ว่าดี มือนี้วันนี้ เจ้าบ้าน แต่งปุ่นแปง แพงคำ ฮักลูกแก้ว มื้อนี้เฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมกันแล้ว พากันแต่งผ้าขวัญ ตกเครื่องพัน พำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมอยู่ผ้าขวัญ อยู่ซ้อนร้อนสาย หลาย มีทั้งฝ่ายผูกแขน มีทั้งแหวนใส่ก้อย ปาดน้อยสอยสังวาน มีอาหารหลายเหลือ มากสัพพภาคพร้อม และทุกสิ่งทุกอัน มีทั้งผู้พัน และหมากกีบฟาววางหีบเดาดา มีมาลาหอมห่วงเฮามีทั้งเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวน ม้วนกันมาทั้งลูกเต่า เขาต้มกล้วยใบสี มีทั้งไข่หน่วยดี เกี่ยงปอดพยอดแก้ว ทศพลทะยานตนมาตั้งแต่เมืองฟ้าเพื่อจากมาบาสี สู่ขวัญให้แก่พวกเจ้านาคทั้งหลาย มือนี้ เจ้าจะได้ พัดผ้าของและเคหา พวกเจ้าจะได้อำลา บิดามารดาและพ่อแม่ ไปบวชสร้างในพระศาสนา เจ้านาคก็คิดถึงคุณ บิดามารดา เลี้ยงเจ้ามาลำบาก พ่อแม่ เลี้ยงเจ้านาคมายากถึงนั้น เกียรการ นักดวงทอง กินของหอน แม่เจ้า ก็ได้คอยเพียรอด แม่เจ้าก็ได้อุ้มท้องเจ้านาคอยู่ละถวย โทษ ห้องให้กิ่งเตือนไปมา เหมือนดังชีวา จักขาดใจ แม่จักบร นาตายไป สมศรีไว้ ลูกน้อยอ่อน แม่เจ้าก็อุ้มทองเจ้านาค อยู่ ที่หน เป็น อยู่กังวล บ่ได้ขาดจนกว่า เจ้านาคจะได้อยู่ ครบถ้วนทศมาสถ้วน สิบเดือน คักแน่เจ้านาคจึงได้ มุมจากท้องแม่มารดา มุมทองมาออกแล้ว ลูกแก้ว แม่เป็นชาย ฝูงตะยาย ก็มาลำ ไทยเฮือนต่ำก็มาแยง แห้งคำหักลูกแก้ว ลังคน ก็ได้มีดมาตัดสายแห่ แพ้สายดี ลังคน มือขวา เขี่ยถือ ได้ บวยน้ำมาลาง ลังคน ก็ได้ผ้าขาว ผืนกวางมาตุ้มหัว แม่เจ้าก่อเข้าป้อน ให้เจ้านาควันละสาม คาบแม่ก็อาบน้ำให้เจ้านาค วันละสามที แม่ก็ขัดสี ลูกไหล แม่เจ้าเก่าใจใส ทุกคำว่ามีค่าถึงเมื่อเดือนหกมา ฝ่าหำห้องแม่เจ้า ก็อุ้มเจ้านาคเข้ามาไว้ในอู่แม่เจ้าก็อุ้มเจ้านาคเข้ามาสู่กินนม แม่ก็สม ลูกแก้ว เพื่อแม่เลี้ยง ให้แล้ว พอแล่นไปมา ทำภาษาเด็กอ่อน สาสนนาคเจ้านาคก็จึงใหญ่เป็นคน เจ้านาคก็มีความกังวล และเดือดร้อนคิดขังขอนอยู่ในใจ เจ้านาคก็คิดอยากไปบวช ในพระพุทธศาสนา เจ้านาคยอมลา บิดามารดาและพ่อแม่ ไปบวชสร้างเป็นสามเณร เรียนสิกขาบท ทศสิ้นได้แล้ว มื้อนี้อายุเจ้า นาคก็ได้ ยี่สิบปี บรบวนคักแน่ฝูงพ่อแม่จึงจัดหาไปบอกศรัทธา และพี่น้อง ทั้งพวกพ้อง มวลมิตรสหาย บางพ้องมีศรัทธาหลาย ได้เสื้อศาสตร์เป็นของอาจผู้นอนบางคนได้ ผ้าจีวร และผ้าพาดลางคนได้ ผ้าทั้งไต บางคนมีใจใส สุดขนาด ได้บาท และผ้าสบง บางคน ได้ถงและไม่เท่าลางคนได้นำเต้า และตาลบัดมีตัดเล็บกองเข็มดินสอดำเครื่องบริขารเครื่องบริวาร เครื่องบริโภคลางคนก็ได้ผ้าตกถ้วยขันที เล็กจานดีคม กาขีลาและเมียงมาก ล้วนหลากแต่เป็นของบริขาร ล้วนแต่เป็นเจตนาทาน อันล้ำยิ่งเพื่อจะให้ เจ้านาคได้นา พระเจ้ามิ่งเมตไตรเจ้านาคอย่าได้ทั่วละไว้ อยู่ในโลกให้เจ้านาคได้พ้นโศกอยู่ สวัสดี ว่า มา เยื
มาเด้อขวัญเด้อขวัญไปนาไปอยู่ใจมาเด้อ
วันนี้ วันเจ้า ไปชม ชะนีไก่แก้ว ขันแก้วแก้วอยู่ภูผา ขวัญเจ้านาคไปสมวังป่าอยู่สาใหญ่ ขวัญเจ้านาคไปยิกกิ่วใส่ฝูงสาว ก็ให้มา สามือวันนี้ มา มา เยื
มาเด้ อขวัญเด้อมาไป
ขวัญเอ๋ย ให้มาช่วยชม ของขวัญคู่แก้ว มาอดแล้ว มาทัดดอกคุ้มฟูม บานจุนเจือ เป็นดอกขัดเขา เอสามตั้งใจ ถึงสมศรี พวกจะคือนางไร ก็ให้มาสา มือ นี้วันนี้ ว่า มา เยื
มาเด้ อขวัญมาเด้อ ขวัญเจ้านาค ทุกทุกนาค
อ วันนี้ ท่านจะมาวัดแล้ว ให้มาสายเกตเก่า ทัดดอกบัวละพัน ให้มาท่าน้ำมันจัน พ่อแม่เจ้าได้แต่งไว้ดี ให้มาทัดดอกไม้ ของเกศสวยรวย มวยมวยยาวประสงค์ใจสอง ฝูงพ่อแม่พี่น้อง บ้านใต้เป็นมา นางธิดา บ้านเหนือเพิ่นมาคอยเบิ่งหน้า บุญจ้าเจ้า บุญกวงสู่ภัย ว่า มา เยื
มาเด้อขวัญเด้อมานะขวัญเด้อ
วันนี้ ถ้าควันดาแต่ไว้แล้ว มีทั้งจอกแก้วและขันทองของดาดีมีทุกเยียงเคียงพ่อแม่ในแต่ไว้ในผ้า มาลาหอมม่วงเอา ยศโลกกวงให้เจ้านาคเจ้า อยู่เย็นใจ ก็ ข้าเถิด สาธุ อ่าผูกคอทอแขนในนาคเด้อความเจ็บจะได้ไกลความไข้จะได้มีเด้อไปบวชในพระพุทธศาสนา ไปศึกษาเล่าเรียนพระธรรมพระวินัยปฏิบัติครูบาอาจารย์อุปัชฌายาทาน ตื่นเลิกลุกเจ้า ปฏิบัติตามเหตุตามข้องของพระสงฆ์องค์พระเจ้า ให้ตั้งอกตั้งใจให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนทุกตนทุกคนก็ข้าเถินสาธุ อนุโมทนานะ
เด้อพิธีสู่ขวัญนาคนะครับ
นิมนต์พระอาจารย์มหา
ก็สมควรแก่การละเด้
เว้าต่อไป
อ นะครับญาติโยมอยู่ทางบ้านก็อนุโมทนาด้วยกันนะครับ
ไม่เพิ่นมาแล้วบ่ ถ่ายแล้วจ้ะมันก็เป็นที่ครับถ่าย เวลามันออกมาถึง
เอาผูกแขนพอเยอะข้ามน้ำเด้อโอ้
โอ้ บ่เป็นหยังดอก